せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่63 ปานเก๋อหัวกำหมัดแน่น เขาอยากจะเอ่ยว่าตนไม่สนเรื่องชื่อเสียง ขอแค่คนสกุลกวนตายตกไปให้หมด เขาก็พอใจแล้ว แต่เมื่อคิดถึงคนรัก เขาไม่อาจหักใจให้อีกฝ่ายแปดเปื้อนคำคนเช่นนั้นได้ หากคนในใต้หล้านี้จะสาปแช่ง ก็ให้สาปแช่งแค่เขาเถอะ เจ้าต้องการอะไร ในตาวาววับของเขาตวัดขึ้นมองโฉมสครานผู้นี้พิจารณา ข้าต้องการบ่าวรับใช้ที่ซื่อสัตย์เชื่อฟัง นางรู้ว่าปานเก๋อหัวผู้นี้มีวรยุทธ์ล้ำเลิศ บิดามารดาที่เขาออกไปตามหาจนพบนั้น เดิมเป็นเจ้าสำนักยุทธที่มีชื่อเสียง ทั้งยังมอบเคล็ดลับวิชาเอาไว้ให้เขามากมาย ช่วงหลายปีที่เขาอดทนรอแผนการเดินไปอย่างเงียบๆ ชายหนุ่มก็ฝึกวรยุทธ์ไปด้วยเสมอ ตอนที่คนของทางการไปคุมตัวเขา ยังขนกันไปหลายกองร้อย เพราะได้ยินว่าวรยุทธ์ของเขาล้ำเลิศมาก ข้าจะได้อะไร เจ้าจะได้เห็นสกุลกวน และคนที่หนุนหลังพวกมันล่มสลาย ร่างกายแหลกเหลว สิ้นลูกหลาน รวมไปถึงเจ้าจะรักษาชื่อเสียงของคุณชายสามให้สูงส่งดีงามเอาไว้ได้อีก100 ปี แม้เขาจะเริ่มหวั่นไหวกับคำพูดของนาง แต่ปานเก๋อหัวไม่อาจล้มเลิกแผนการที่วางไว้มาตลอด เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ ข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร ข้าก็ไม่ได้คิดให้เจ้าเชื่อวันนี้เดี๋ยวนี้ ข้าให้เจ้าเก็บไปคิดให้ดีก่อนแล้วกัน เลือกเอา ระหว่างติดตามข้าแล้วรอดูหายนะของพวกมัน หรือจะดันทุรังใช้เลือดล้างเลือด แต่สุดท้ายกลับทำลายคนรักของเจ้า หากคิดตกแล้วก็ให้ไปพบข้าแล้วกัน หลิวเจ้าเว่ยสะบัดผ้าเช็ดหน้าในมือ แล้วก้าวผ่านตัวเขาอย่างไม่ถือสา หญิงสาวเดินไปไม่กี่ก้าวก็หยุดเท้าหันมาพูด ราวกับเพิ่งนึกออก ข้าเกือบลืมบอกไป หวั่นอีเหนียงยังไม่ตายหรอกนะ ถึงจะถูกตัดลิ้นกับหักขาทั้งสองข้าง แต่นางยังกระเสือกกระสนอยู่ในฝ่ายเย็บปักของหอพันราตรี หากเจ้ามีน้ำใจ น่าจะไปเยี่ยมนางดูสักหน่อย ปานเก๋อหัวได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกราวกับฟ้าถล่มลงตรงหน้า เขาพยายามสืบหาหวันอีเหนียงมานาน คิดจะย้ายศพนางไปฝังร่วมกับกวนเยี่ยจิน ที่เขาทำหลุมศพใหม่ให้ แต่สืบหาอย่างไรก็ไม่พบ จนคิดว่าระหว่างย้ายจวน คนสกุลกวนคงฆ่าปิดปากนาง แล้วทิ้งไว้ในป่า ให้สัตว์กินจนไม่เหลือซากศพ ไม่คิดเลยว่าปานเก๋อหัวหันตามโฉมสครานผู้นั้น แต่กลับเห็นว่านางก้าวขึ้นรถม้าไปแล้ว ทั้งยังไม่หันกลับมามองเขาแม้แต่หางตา หลิวเจ้าเว่ยกลับถึงจวน ฟ้าฝนก็ตั้งเค้าแล้ว บรรยากาศร้อนอบอ้าวมาทั้งวัน ที่ไหนได้เพราะฝนใกล้จะตกนี่เอง หญิงสาวให้สาวใช้พยุงลงจากรถม้าที่หน้าประตูจวน แต่บังเอิญเหลือเกิน ที่รถม้าอีกคันของจวนก็เข้ามาจอดเทียบ หลิวเจ้าเว่ยมองตราบนกรอบรถม้า ก็รู้ว่าเป็นบิดาของนางเอง หลิวเฉียนลงจากรถม้า ด้วยท่าทางองอาจเคร่งครัด ครั้นเห็นบุตรสาวคนโตยืนอยู่หน้าประตูจวน คิ้วก็ขมวดฉับ ก่อนจะคลายออกไวจนแทบมองไม่ทัน บิดา หญิงสาวคำนับหลิวเฉียนอย่างอ่อนช้อย นับว่าตั้งแต่กลับมาถงเยี่ยน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบหน้าบิดาอย่างจริงจัง ก่อนหน้านี้นางเห็นเงาหลังเขาอยู่บ้าง แต่ไม่เคยประจันหน้ากันเช่นนี้ เจ้าไปไหนมา น้ำเสียงและท่าทางล้วนห่างเหิน แต่หลิวเจ้าเว่ยไม่ถือสา นางกับหลิวเฉียนไม่ต่างจากคนแปลกหน้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไร วันนี้น้องรองกับน้องห้าไปคัดตัวที่กองสังคีต ลูกเลยไปไหว้พระที่อารามหยงเหอ เพื่อขอพรให้พวกนาง จากนั้นก็ไปดูพวกน้องๆร่วมคัดตัว ก่อนกลับมาได้แวะเดินเที่ยวชมตลาดอยู่ครู่หนึ่งเจ้าค่ะ เป็นสตรี อย่าเที่ยวออกไปเพ่นพ่านข้างนอกให้มาก หลิวเฉียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งครัด หลิวเจ้าเว่ยก็ยิ้มรับ บิดาสั่งสอนถูกแล้ว วันนี้ลูกเที่ยวเล่นมากไป ลูกซื้อขนมมาไม่น้อย ลูกจะให้บ่าวยกไปให้บิดาชิมนะเจ้าคะ ไม่ต้อง ข้าไม่ชอบของกินเล่น เจ้าเข้าไปในจวนเถอะ ฝนทำท่าจะตกแล้ว หลิวเฉียนกล่าวตัดบท พร้อมไล่นางอย่างไม่มีเยื่อใย เช่นนั้นลูกไปก่อน บิดาเดินระวังนะเจ้าคะ อืม นางได้ยินเขาตอบเช่นนั้น ก็คำนับเขาอย่างนอบน้อมอีกครั้ง ก่อนจะก้าวเข้าประตูจวนไป อาหนิงกับมี่ฝูไม่เคยเห็นหลิวเจ้าเว่ยสนทนากับหลิวเฉียนมาก่อน เมื่อได้เห็นก็รู้สึกปวดใจแทนคุณหนูไม่ได้ ท่าทางห่างเหินราวกับคนเดินผ่านกันเช่นนี้ นับเป็นบุตรกับบิดาได้อย่างไร ในขณะที่สาวใช้คิดสงสารผู้เป็นนายอยู่นั้น หลิวเจ้าเว่ยกลับไม่ใส่ใจแม้แต่น้อย ยามนี้นางต้องการให้หลิวเฉียนยิ่งห่างเหินกับนางเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะแผนการของนางจะได้ลุล่วงง่ายขึ้น ทั้งนายทั้งบ่าวต่างคิดกันไปคนละทาง แต่ก้าวเท้ามุ่งหน้าไปทางเรือนจิ๋วฮวาอย่างพร้อมเพรียง ทว่าแค่เหยียบถึงหัวโค้งก่อนจะแยกเข้าเรือนของตน หลิวเจ้าเว่ยก็ได้เห็นหลิวหว่านอี้วิ่งหน้าตาตื่นมาร้องเรียกนาง พี่ใหญ่ พี่ใหญ่คนดี ท่านต้องช่วยข้านะเจ้าคะ หลิวเจ้าเว่ยก้มหน้าลงเพื่อเก็บซ่อนรอยยิ้มชั่วร้าย ก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าแววตาเป็นห่วงหาอาทรทั้งยังตระหนก น้องห้า เกิดเรื่องอันใดขึ้นหรือ หลิวหว่านอี้มีสีหน้าย่ำแย่ แม้ไม่ได้ร้องไห้ออกมา แต่ก็แสดงออกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจจนสุดจะกลั้น หลิวเจ้าเว่ยรีบเข้าไปประคองนาง สาวใช้ข้างกายของหลิวหว่านอี้เอง ก็มีสีหน้าไม่น่าดู ช่างเล่นงิ้วเก่งกาจทั้งนายยันบ่าว น้องห้า ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเถอะ เข้าไปในเรือนข้าก่อนแล้วกัน หลิวเจ้าเว่ยประคองแขนหลิวหว่านอี้ พาเข้าไปในเรือนนาง เหล่าสาวใช้ของนางก็รู้ความ รีบจัดแจงเปิดประตู เตรียมเก้าอี้ ทั้งน้ำชารับแขกอย่างพรักพร้อม หลิวหว่านอี้สังเกตดูสาวใช้ของหลิวเจ้าเว่ยแล้วเอ่ยชม สาวใช้ของพี่สาวช่างรู้ความจริงๆ พวกนางนับว่ารู้ใจข้าที่สุด อาหนิง เอาขนมที่ซื้อมาวันนี้ไปจัดมาให้น้องห้าชิมสิ เจ้าเว่ยยิ้มรับคำชมแทนบ่าว แล้วหันไปสั่งให้คนเตรียมขนมขึ้นโต๊ะเพื่อรับแขก ไม่ต้องหรอกเจ้าค่ะ ข้ามาเพื่อขอให้พี่สาวช่วยเหลือ นับว่าเกรงใจมากแล้ว หวานอี้เอ่ยถ้อยคำเกรงอกเกรงใจ อาหนิงที่กำลังจะก้าวออกไปจึงรั้งฝีเท้าไว้ แต่เจ้าเว่ยโบกมือไล่ให้นางไปทำตามคำสั่ง ได้อย่างไรกัน แขกมาเยือนถึงเรือน ย่อมต้องต้อนรับขับสู้ให้ดี นางเอ่ยยิ้มยิ้ม หวานอี้เองก็ไม่คิดต่อความ เพราะอยากจะเข้าเรื่องไวๆ นางมองหลิวเจ้าเว่ยจิบชาอย่างอดทน พอหลิวเจ้าเว่ยวางจอกชา ก็เอื้อมมือข้ามโต๊ะไปจับมือผู้เป็นพี่ไว้ พี่สาว มารดา หืม มารดาทำอะไรเจ้าหรือ หลิวเจ้าเว่ยเลิกคิ้วถาม สิ้นเสียง ฐานอิงสาวใช้คนสนิทของหลิวหว่านอี้ ก็ทิ้งตัวลงคุกเข่าละล่ำละลัก เอ่ยปากด้วยท่าทางน่าสงสาร บ่าวผิดเองเจ้าค่ะ วันนี้หลังจากกลับจากสำนักสังคีตรถม้าของคุณหนูมาถึงจวนก่อนรถม้าของฮูหยินใหญ่ แต่พอลงจากรถ คุณหนูรองกลับก่นด่าคนบังคับรถม้าของคุณหนู คุณหนูรองกล่าวหาว่า เพราะรถม้าของคุณหนูหยุดกระทันหันทำให้รถม้าของฮูหยินที่ตามมาต้องกระชากตัวให้หยุด คนด้านในได้รับความตกใจกันมาก คุณหนูรองหัวกระแทกจนเจ็บ ฮูหยินใหญ่เข้าข้างคุณหนูรอง พอลงจากรถม้าก็สั่งให้โบยบ่าวบังคับรถม้าของคุณหนูทันที เรื่องนี้ฟังผิวเผินเป็นเรื่องเล็ก แต่แท้จริงแล้วเป็นคำเตือนจากเจินหุยเหมย ไม่ให้หลิวหว่านอี้ทำตัวเกินหน้าเกินตาหลิวเจ้าอี้ เพียงแค่พอรถม้ามาถึงจวนก่อน นางก็หาความเอาเรื่องได้ ทั้งยังใช้วิธีตีวัวกระทบคราด ลงโทษบ่าวเพื่อเตือนผู้เป็นนาย ทั้งที่วันนี้เป็นวันดีของคุณหนู แต่ฮูหยินใหญ่กับคุณหนูรองกลับโบยบ่าวบังคับรถม้าไม่นับว่าสำคัญ แต่คล้ายแสดงออกจงใจว่าไม่ต้องการให้หลิวหว่านอี้เดินทางไปไหนอีก แต่หากออกจากจวนไม่ได้ แล้วจะไปร่วมซ้อมที่สำนักสังขีดได้อย่างไร คุณหนูใหญ่โปรดช่วยคุณหนูของบ่าวด้วยนะเจ้าคะ หลิวเจ้าเว่ยมองสองนายบ่าวสลับกัน พลางใช้ความคิด ก่อนมาหานาง หลิวหว่านอี้คงไปปรึกษากับไปอีเหนียงมาแล้ว ไม่เช่นนั้นคงไม่รีบเร่งมาขอให้นางช่วยภายในวันนี้ หลิวหว่านอี้ต้องการให้นางเห็นภาพความจนตรอกและร้อนใจ เพื่อที่จะคลายกรอบกำบังและตกหลุมพรางช่วยเหลืออีกฝ่าย โดยไม่ระแวดระวังผลที่จะตามมา มารดาคงห่วงน้องรองจนเกินไป ทำให้เจ้าต้องลำบากแล้ว แม้จะกระจ่างถึงเจตนาของเจินหุยเหมยกับหลิวเจ้าอี้ แต่หลิวเจ้าเว่ยต้องวางตัวว่าตนเป็นพวกปากอย่างใจอย่าง คำพูดเอ่ยอย่างเป็นกลางไกล่เกลี่ย แต่ในใจจดบัญชีสองแม่ลูกนั้นไว้ เช่นนี้หลิวหว่านอี้ถึงจะเชื่อถือนาง พี่ใหญ่คนดี ข้ารู้ว่ามารดาคงตกใจเกินไป ข้าเองก็รู้สึกผิดนัก แต่ข้ากลัวว่าเรื่องนี้จะทำให้มารดาขุ่นเคือง วันหน้าข้ายังต้องออกจากจวนไปร่วมซ้อมเพื่อคัดตัว หากมารดาไม่คลายโทสะ ฝันของข้าคงสลายแล้ว หลิวหว่านอี้รู้จักคิด นางให้บ่าวเป็นคนเล่าเรื่องกล่าวโทษบ้านสายหลักสองแม่ลูก เพื่อเลี่ยงไม่ให้คนแอบอ้างว่าเป็นคำพูดนาง ไม่ให้คนว่านางอกตัญญูได้ อีกทั้งหากวันหน้าเกิดปัญหาขึ้น ก็แค่โทษว่าเป็นเพราะบ่าวไร้หัวคิดก็พอ ยามนางเปิดปากคำพูดก็มีแต่ความเกรงอกเกรงใจเจินหุยเหมยหลิวเจ้าเว่ยมองน้องสาวผู้นี้อย่างพิจารณาสีหน้าหวาดหวั่นน่าสงสารเช่นนี้นางเคยเห็นมาแล้วครั้งเมื่อเตรียมงานเคารพบรรพชนก่อนจะจัดพิธีในจวนจัดงานเลี้ยงเพื่อต้อนรับญาติพี่น้องที่มุ่งหน้ามาจากทุกสารทิศหลิวหว่านอี้ก็เป็นเช่นนี้กลัวจะเมาจึงขอร้องให้หลิวเจ้าเว่ยรับจอกเหล้าจากญาติผู้พี่แทนนาง หลังจากนั้นเสื้อผ้าของนางถูกอาหารหกใส่เปรอะไปทั่วนางใช้สายตาน่าสงสารนี่ขอร้องให้หลิวเจ้าเว่ยไปส่งนางเปลี่ยนชุดหลิวเจ้าเว่ยอยู่ในงานเลี้ยงนั้นทั้งเบื่อหน่ายและรำคาญแม้จะรำคาญหลิวหว่านอี้ที่เกาะติดนางเช่นกันแต่อยู่ในงานเลี้ยงจำต้องรักษามารยาทดังนั้นนางจึงยอมออกจากงานไปส่งหลิวหว่านอี้พอพ้นออกจากงานนั้นเองที่พิษจากหนานหยางออกฤทธิ์นางถูกคนอุ้มไปจัดฉากกินสัตว์เลี้ยงดิบๆเนื้อตัวโชกเลือดตอนนั้นนางก็ยังได้เห็นสีหน้าตื่นตะลึงตกใจของน้องสาวผู้นี้หลิวหว่านอี้ยามนั้นสตรีผู้นี้ไม่ได้ร่วมมือวางแผนกับคนของหลิวเจ้าอี้แต่นางล่วงรู้เข้าโดยบังเอิญทั้งยังคิดผลักเรือตามน้ำอำนวยความสะดวกขยันขยอให้หลิวเจ้าเว่ยดื่มให้มากทั้งยังพานางออกจากงานเลี้ยงเพื่อเปิดช่องให้คนเล่นงานพี่สาวได้โดยที่มือนางไม่ต้องเปื้อนเลือดก็กำจัดศัตรูไปได้อีกคนช่างเป็นน้องสาวที่ฉลาดหลักแหลมนักยามนี้เห็นสีหน้าท่าทางของหลิวหว่านอี้แล้วหลิวเจ้าเว่ยก็นึกถึงความหลังนางอย่างหัวเราะออกมาเหลือเกินแต่ต้องอดทนเล่นละครครุ่นคิดต่อไปหลิวหว่านอี้เห็นหลิวเจ้าเว่ยคิดอยู่นานก็ไม่ปริปากก็ร้อนใจนางกับมารดาปรึกษากันแล้วหากนางอยากรำบูชาฟ้าดินจำต้องให้พี่สาวคนนี้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้ได้ไม่เช่นนั้นประตูของนางคงปิดตายลง พี่สาวตัวข้านั้นใฝ่ฝันอยากแสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์มิใช่เพียงเพื่อตัวเองแต่ยังเพื่อชื่อเสียงของสกุลหลิวและมารดาของข้ามารดาของข้าหลังจากเสียลูกชายก็สงบเสงี่ยมยิ่งนักชีวิตในเรือนหลังแม้ภายนอกจะดูไม่ขัดสนแต่กลับไม่อาจผ่อนปรนได้สักคืนวันหากข้าได้รับเลือกฐานะมารดาคงดีขึ้นคนในจวนคงเกรงใจนางมากขึ้น อีกไม่กี่ปีข้าก็ต้องออกเรือนข้าเพียงแค่อยากให้มารดาสุขสบายในจวนเท่านั้นหลิวหว่านอี้จับมือนางเขย่า พี่สาว ท่านได้โปรดช่วยเหลือข้าด้วยเถอะ วันหน้าท่านจะให้ข้ารับใช้เป็นวัวเป็นม้า ข้ายอมทั้งสิ้น แต่งานบวงสรวงปีนี้ข้าอยากร่ายรำต่อหน้าพระพักตร์จริงๆ ข้าเข้าใจเหตุผลของเจ้าดี แต่งานนี้น้องรองก็เข้าร่วมด้วย หากข้าออกหน้าให้เจ้า มารดาคงไม่พอใจนัก อีกอย่าง หากข้าช่วยเหลือให้เจ้าชนะน้องรอง คืนวันในจวนหลิวของข้าคงยากลำบากแล้ว หลิวหว่านอี้ไม่คิดว่าหลิวเจ้าเว่ยจะพูดเช่นนี้ ดวงตามีแววดูหมิ่นพาดผ่านวูบหนึ่ง ก่อนจะก้มหน้าลงต่ำเอ่ยเสียงเครือ ตัวข้าไม่ได้คิดอยากให้พี่สาวต้องมาลำบากเพราะข้า อีกทั้งไม่คิดให้พี่สาวอุ้มชูจนได้รับชัยชนะ เพียงแต่อยากให้พี่สาวส่งเสริม ให้ข้าได้ออกไปซ้อมอย่างคุณหนูคนอื่น และดูแลข้าระหว่างนั้นก็พอ พี่สาว ข้าสัญญาจะภักดีกับท่าน วันหน้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังที่ส่งเสริมข้าแน่ แม้ออกจากจวนได้ แต่ถ้าไปถึงกองสังคีต นางอาจจะถูกหลิวเจ้าอี้เล่นงานเอาได้ นางจำเป็นต้องให้หลิวเจ้าเว่ยออกหน้าคุ้มครอง เรื่องนั้นไม่ยาก ในเมื่อบ่าวบังคับรถม้าของเจ้าถูกโบย เช่นนั้นวันหน้าก็ให้ข้าไปส่งเจ้าดีหรือไม่ วันๆในจวนข้าก็ไม่ได้หยิบจับงานสำคัญอะไร ออกไปให้กำลังใจดูเจ้ากับน้องรองซ้อม ก็คงแก้เบื่อได้เหมือนกัน วาจานี้กล่าวอ้อมค้อม หลิวเจ้าเว่ยให้หลิวหวานอี้ติดตามออกจากจวนด้วย นับเป็นการช่วยเหลือไม่ให้ใครขวางทางนาง อีกทั้งหลิวเจ้าเว่ยไปกองสังคีตด้วย นับว่าเป็นการกันไม่ให้หลิวเจ้าอี้แผลงฤทธิ์ อีกทั้งหลิวเจ้าอี้เกลียดหลิวเจ้าเว่ยมากกว่านาง หากมีหลิวเจ้าเว่ยอยู่ด้วย หลิวเจ้าอี้คงไม่มองไปทางนางแน่ หลิวหว่านอี้คิดทบทวน แล้วเห็นว่าเป็นทางออกที่ดี ก็พยักหน้ารับ พี่สาวคิดรอบคอบ เช่นนี้ข้าคงต้องรบกวนพี่สาวแล้ว พี่น้องกัน เรื่องแค่นี้นับเป็นอะไรได้ หลิวเจ้าเว่ยหัวเราะ ดึงมือออกจากการเกาะกุมของหลิวหว่านอี้เบาๆ ส่วนเรื่องการแข่งขันของเจ้า แม้ข้าไม่อาจออกหน้าช่วยเหลือ แต่ให้ออกความเห็นนั้นไม่ยากเลย ถ้าเจ้ากลัวว่าระหว่างนี้จะเกิดเหตุไม่คาดฝัน ยายไม่ปัดเรื่องนั้นให้พ้นตัวเสียเล่า ท่านพี่หมายถึง ใบหน้าของเจ้างดงามนัก ใครได้มองก็ต้องชื่นชมแน่ แต่หากเจ้าเบื่อรำคาญที่จะถูกมอง ก็ต้องหาคนงามคนอื่นมาแทนที่ เจ้าจะได้ไม่ตกเป็นเป้าสายตาอีก ความหมายของประโยคนี้คือ หลิวเจ้าเว่ยแนะนำให้หลิวหว่านอี้ทำให้หลิวเจ้าอี้เบี่ยงเบนความสนใจไปจากนาง ยามนี้หลิวเจ้าอี้มองนางเป็นคู่แข่ง จึงจับจ้องไม่วางตา หากคิดจะเอาตัวรอดไปให้ได้ ก็ต้องทำให้หลิวเจ้าอี้หันไปสนใจผู้อื่น ผู้อื่นที่ว่าจะเป็นใครได้เล่า หากไม่ใช่คนในสนามแข่งด้วยกัน ไม่นานดวงตาของหลิวหว่านอี้ก็สว่างวาบขึ้น นางมองพี่ใหญ่ที่ยกชาขึ้นจิบอย่างสบายอารมณ์ แล้วนึกรังเกียจนัก หลิวเจ้าเว่ยกำลังคิดจะยืมมือนางทำลายหลานชัยซิน เรื่องนี้กล่าวไปแล้วสมเหตุสมผลนัก พี่ใหญ่คนนี้ไม่ถูกกับหลานชัยซินมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ยามนี้นางคิดจะผลักภัยให้พ้นตัว เลยต้องดันปลายลูกธนูไปจ่อที่คุณหนูหลานแทน นับว่าหลิวเจ้าเว่ยได้ล้างแค้น และตัวนางก็ได้หลบภัยชั่วคราว ความคิดเช่นนี้ แม้จะดูลึกซึ้ง แต่หลอกได้เพียงแค่คนโง่ หลิวเจ้าเว่ยเอ่ยว่าชี้แนะนาง ที่แท้ต้องการหลอกใช้ ให้นางกำจัดศัตรูให้ตน แม้จะไม่พึงใจ แต่หลิวหว่านอี้กลับไม่คิดเปิดโปงว่านางรู้ทันหลิวเจ้าเว่ย เพราะยามนี้ต้องพึ่งอีกฝ่าย ให้นางลำพองว่าตนเองฉลาด ควบคุมได้ทุกอย่างไปเถอะ ตัวนางจะลดตัวแกล้งโง่สักครั้ง ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณพี่ใหญ่ที่ชี้แนะ พี่น้องกันอย่าได้เกรงอกเกรงใจไปเลย วันพรุ่งเจ้าก็มารอที่เรือนข้า เราจะได้ออกไปพร้อมกัน ได้เจ้าค่ะ เช่นนี้ข้าไม่รบกวนพี่สาวพักผ่อนแล้ว ข้าขอตัวก่อน เดินดีๆ คุณหนู เรื่องที่คุณหนูใหญ่ชี้แนะเมื่อครู่ นางมิใช่กำลังยุแยงยืมมือคนอื่นกำจัดศัตรูของตนหรือ ฐานอิงเองก็ฟังออกถึงความหมายในบทสนทนาของคุณหนูของนางกับหลิวเจ้าเว่ย นางคิดว่าตัวเองฉลาด หวังจะใช้โอกาสนี้ล้างกระดาน ได้จัดการทั้งหลานชัยซิน ทั้งหลิวเจ้าอี้ แล้วยังได้ข้าไปเป็นพวก หลิวหว่านอี้ยิ้มหยันอย่างดูแคลน เมื่อคิดถึงหลิวเจ้าเว่ยที่ป่านนี้คงกำลังลำพองใจ เรื่องที่ท่านสัญญากับคุณหนูใหญ่นั่น ฐานอิงเป็นห่วงนัก หากคุณหนูยอมเป็นวัวเป็นม้า ให้คุณหนูใหญ่จริงๆ นางอาจจะต้องพบกับความลำบาก เจ้าจะห่วงอะไร รอข้าได้นำรำบูชาฟ้าดินแล้ว นางจะกล้ามาชี้นิ้วสั่งข้าได้หรือ หรือต่อให้สั่ง ถึงเวลานั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าใครอีกแล้ว ใครจะต้องเป็นวัวเป็นม้าให้ใคร ก็ต้องดูกันอีกที หลิวหว่านอี้เชิดหน้า มองเขาเมฆฝนบนฟ้า ตัวนางยอมก้มหัวอยู่ในจวนแห่งนี้มานานเกินพอแล้ว วันข้างหน้านางไม่คิดจะก้มหัวให้ใครอีก ขอเพียงนางได้กำชัยชนะไว้ในมือเท่านั้น กลางดึกท่ามกลางฟ้าฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ลมพายุและเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบวูบวาบไม่ขาดสาย คนส่วนใหญ่รีบปิดประตูจวนเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ถนนในเมืองจึงว่างโล่ง ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ควบม้าตัดผ่านกลางเมืองอย่างรีบร้อน บนหัวเขาสวมหมวกงอบแบบชาวนา แต่กลิ่นอายปราณสังหารจากตัวเข้มข้น จนไม่อาจเชื่อได้ว่าคนผู้นี้เป็นเพียงเกษตรกร เขาควบม้าอย่างเร่งรีบและไม่หยุดพัก มือเท้าด้านชาไปหมด ตลอดเวลาร่วมเดือนที่มุ่งหน้าสู่ถงเยี่ยน ชายหนุ่มตะบึงอาชาพุ่งมาถึงประตูวังหลวง แรกเริ่มทหารวังล้วนตกใจ ที่จู่ๆก็มีคนพุ่งเข้ามาอย่างไม่มีปรี่มีคุย ทั้งกายยังชโลมไปด้วยเลือด และแผ่รังสีดุดันออกมาให้คนผวา เหล่าทหารเวรเตรียมยกอาวุธกันแล้ว แต่ชายผู้นั้นกลับกระชากม้าจนล้มตึง ส่วนเขาดีดตัวลงไปยืนอยู่บนพื้นอย่างสงบนิ่ง เปิดประตู นี่แม่ทัพพิทักษ์แผ่นดิน มีเรื่องด่วนต้องเข้าเฝ้าฝ่าบาท เสียงเหี้ยมหาญประกาศชัด ไม่เพียงเท่านั้น ยังชูตราพยัคฆ์สำทับอีกข้อ พวกทหารเวรใจแทบร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ใครจะไปคิดว่าบุรุษที่สวมงอบอย่างชาวนา กับคลุมตัวด้วยหญ้าสานกันฝน จะเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ พวกเขาไม่กล้ารั้งรอ รีบเปิดประตูให้เฉินหลงปัวเข้าไป ก่อนจะลูบอกปลอบขวัญตัวเอง ยามปกติได้เห็นเฉินหลงปัว ก็ว่าเขาน่าเกรงขามมากอยู่แล้ว แต่วันนี้ทั้งที่ฝนตกกระหน่ำแต่เหล่าทหารกลับรู้สึกว่าเฉินหลงปัวผู้นั้นแผ่ความรู้สึกกดดันผู้คนออกมามากกว่าทุกที ไม่แน่เรื่องที่ทำให้เขาต้องเข้าวังกลางดึกเช่นนี้ คงเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านเมือง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ